จางหลาง ข้ารอไม่ไหวแล้ว
อิงเจ้าเตี้ยชุย รองหัวหน้านิกายลู่โชหนิง ไม่ต้องรีบ ข้าจะจัดการพวกเจ้าทั้งสองเอง จางหลางยามเฝ้าประตูนิกายสาวหยก
พวกเจ้าทำอะไรกันอยู่
เจ้ายามน้อย จักรพรรดิดีๆแห่งนิกายสาวหยก จุนชวนเหยา งั้นเจ้าก็มาร่วมวงด้วยสิ ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า จับแรงเกินไปแล้ว
เอ่อ เสียงอะไร
จางหลางเร็วเข้าข้าไม่ไหวแล้ว เปิดประตูได้ยินไหม
หา ยามเฝ้าประตูนิกายสาวหยก หน้าประตูนิกายสาวหยก
ทำไมไม่เปิดประตูในตอนกลางวัน หยุดรับลูกศิษย์แล้วเหรอ ข้าได้ยินชื่อเสียงของที่นี่มามากมาย ผู้ฝึกสอนที่นี่มีแต่สตรีล้วน มีความชำนาญในการต่อสู้อย่างยิ่ง ข้าก็ได้ยินมาเช่นกัน ข้าหวังว่าข้าจะสามารถเข้าไปเป็นศิษย์ได้นะ แต่ข้าได้ยินมาว่านิกายนี้เกลียดผู้ชายมากๆเลย
อ่า มีอะไรหรือเปล่าครับ หา
เอ๊ะ ผู้ชายมาผิดนิกายแน่ๆ
ฉันชื่อจางหลาน ใช่แล้ว ฉันทำงานเป็นรปภที่ตื่นเช้าในนิกายสาวหยก คุณอาจจะรู้สึกน่าแปลกที่นิกายหญิงล้วนมีองครักษ์เป็นผู้ชายได้ยังไง อ้า ง่วงจัง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเมื่อสามวันก่อน สามวันก่อนฉันกำลังอาบน้ำอยู่ที่บ้าน จู่ๆอ่างอาบน้ำก็เกิดบางอย่างขึ้น เอาเฮ้ย แล้วดูอีกที ฉันก็กำลังตกมาจากท้องฟ้า
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
ฉันก็ตกลงมาที่รูปปั้นของบรรพบุรุษของนิกายสาวหยก ตอนนั้นฉันคิดว่าฉันต้องตายแน่ๆ แต่ว่า
อย่าฆ่าเขา ส่งเขาไปเป็นยามเฝ้าประตูภูเขา
อย่างที่ได้เห็น จู่ๆฉันก็มาเป็นรปภที่นี่ ฉันมาจากต่างโลก โดยที่ไม่มีความสามารถอะไรเลย ต้องอยู่แต่ที่นี่
พวกหล่อนสวยจริงๆ ถ้าได้หม่ำหล่อนสักครั้งละก็ โอ๊ะ อะไรเนี่ย โอ๊ย เจ็บหน้าอก เจ้าขี้เกียจเอ้ย เปิดไซต์งานหัวใจเทพเปิดระบบ อ่านข้อมูล host สำเร็จ ระดับเทพ ระบบลงชื่อเข้าไซต์ เริ่มเริ่มเริ่ม ในจิตสำนึก เฮ้ย ที่นี่คือที่ไหน host ได้เปิดใช้งานระบบเทพ และตอนนี้ฉันจะให้ภารกิจกับ host ภารกิจแรก ไปสถานที่ที่มีระบบกำหนด ข้อจำกัดเวลาเที่ยงคืนของวันนี้ เนื้อหาภารกิจไปที่วังจักรพรรดิดีๆ เพื่อไปทำภารกิจให้สำเร็จ รางวัลไม่ทราบ ภารกิจล้มเหลว ตาย เอาเฮ้ย ถ้าถูกจับได้ ข้าจะไม่ถูกหั่นเป็นหมื่นๆชิ้นเลยเหรอ ล้อเล่นอะไรให้ไปที่วังจักรพรรดิดีๆ ตอนกลางคืน แล้วภารกิจล้มเหลวคือตาย ระบบนี่ส่งเข้าไปตายชัดๆ หุบปาก ถ้าไม่ทำก็ตาย ไปทำภารกิจซะ ว้าเวลามีจำกัด ถ้าไม่รีบทำ จุดจบคือความตาย เออทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
คฤหาสน์จักรพรรดิดี จุนชวนเหยา
อ่า ทางสะดวก แต่ภารกิจนี้ไม่ทำก็ตาย แต่ถ้าข้าถูกพบก็ตายเช่นกัน
สิบนาทีผ่านไป ด้านนอกห้องจักรพรรดิดี
ภารกิจเสร็จหรือยัง ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่าบอกนะว่าต้องเข้าไปในห้อง เอาเฮ้ย จักรพรรดิดียังไม่นอน ใครกันที่แอบมามองอยู่หน้าประตูห้องข้า ถ้าการบ่มเพาะของข้าไม่ได้ติดอยู่ในการทะลวงระดับตอนนี้ข้าจะฆ่าเจ้าแน่ เยี่ยม เธอไม่เห็นฉัน ผู้บุกรุก ใครอ่ะ ว้า ยินดีกับผู้เล่นที่ทำภารกิจสำเร็จ รางวัลที่หนึ่ง หลอมร่างกาย เป็นร่างกายศักดิ์สิทธิ์ รางวัลที่สอง รองเท้าวิเศษหนึ่งคู่ ฮ่าฮ่าเจ้าเป็นใคร ไม่ได้ใส่กกนมันดี มันช่างขาวอะไรอย่างนี้ ความเงียบถูกกระตุ้น ร่างกายศักดิ์สิทธิ์เพิ่มพลังขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Level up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  รับพลังของข้าด้วยมือเปล่า ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ บุกเข้าไป หยุดนะ น้อย การบ่มเพาะถูกขัดขวางได้รับการบาดเจ็บภายใน จักรพรรดิดีเป็นอะไรไหม ผู้บุกรุกอยู่ไหน ปิดกั้นทุกประตูภูเขา อย่าปล่อยให้เขาออกจากนิกายสาวหยกได้ ชายคนนั้นเป็นใครกันแน่ เตี้ยชุย เจ้าทำหน้าที่ป้องกันอย่างใด จักรพรรดิข้าขอโทษ ข้าไม่คิดเลยว่าจะมีคนทรยศ คิดจะมาทำร้ายจักรพรรดิดีๆ ไม่ใช่สาวกหญิง แต่เป็นผู้ชาย เอ๊ะ ผู้ชาย ไม่อยู่ที่นี่ ไม่อยู่ หาต่อไป ข้าได้ยินเสียงคนวิ่งทางนี้
พวกหล่อนกำลังมาทางนี้ เอ๋ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่เหมาะมากสำหรับที่ซ่อน อาปะจ๊ะ อะไรวะเนี่ย หนมนมเต็มไปหมดเลย
เอ๊ะ วาย ผู้ชาย ใคร โรคจิต ผู้ชาย ระวัง ช่วยด้วย อย่าให้เขาโดนตัว เดี๋ยวก็ท้อง
เฮ้ย แย่แล้ว นี่มันห้องอาบน้ำนี่นา
ถ้าเป็นผู้ชายต้องเป็นจางหลางแน่นอน ไปจับเขา ข้าจะต้องตอนไอ้จ้อนของเขา มุ่งตรงไปประตูหน้าเมืองเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
นั่นมันอะไรอ่ะ อันตราย ปลดปล่อยพลังเพื่อพิกัดโปรดหยุดทันที
อ้า เจ็บไปทั้งตัว
เจ้าหัวขโมย เจ้าจะหนีไปไหน
น้อย พลังกำลังจะหมด เกิดอะไรขึ้น หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่มีเวลาแล้ว อย่ายุ่ง ห้องโถงจักรพรรดิดี
คนทรยศ เจ้ารู้หรือไม่ว่า เจ้าทำอะไรลงไป
ข้าจำไม่ได้เลย ข้าอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
เจ้าคนโกหก เจ้าแสร้งว่าอ่อนแอ แต่จริงๆแล้วการบ่มเพาะของเจ้าไม่ต่ำกว่าสวรรค์ขั้นหก จางหลางเพิ่งมาที่นี่ไม่ได้ถึงวัน เป็นไปได้เหรอที่เขาจะมาอยู่สวรรค์ขั้นหก ข้ามีพยานนะ
เจ้าถูกผู้เฝ้าประตูโจมตีใช่ไหม เปิดประตูไม่ได้ เออ พวกเราจำไม่ได้ ใครจะกล้าบอกล่ะ ว่าพวกเราแอบเข้ามา
เออ จำไม่ได้
โอ้ ข้าจำได้ ข้าจำได้ว่าเจ้าเป็นคนทำร้ายพวกเขา และโยนความผิดให้เขา
อะ เอ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ เป็นเธอนั่นแหละ คนเฝ้าประตูจะทำร้ายพวกเราได้อย่างไร ใช่ใช่ใช่
ท่านจักรพรรดิลี โยนทรายสามคนนี้ออกไป
เออ เดี๋ยวเราได้รับคำสั่งมา แล้วท่านจะเสียใจ ว้าย ถ้าไม่มีอะไรแล้วข้าจะกลับไปเฝ้าประตู รอข้ากดสอบก่อน จางหลางไม่มีพลังวิญญาณอยู่ในร่างกายเลย เขาไม่มีพลังเลยสักนิด ไม่จริงนะ เตี้ยชุย เจ้าเป็นคนเดียวที่เห็น เจ้าเห็นผู้บุกรุกและโจมตีจริงๆหรือเปล่า ใช่พี่สาว เป็นเขานั่นแหละ นี่เจ้าแกล้งเป็นหนูงั้นเหรอ ข้าจะทุบตีเจ้าให้ตาย เอ่อ ช่วยด้วย ความรู้สึกนี้มาอีกแล้ว พลังเซียนได้รับการเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดมา พูดมา พลังเซียนได้รับเพิ่มเติม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเริ่มแข็งขึ้นมาแล้ว พอไล่แล้วเตี้ยชุย อ่ะเจ้าค่ะ โค้ดตอนนี้ภารกิจสองและสามมาแล้ว ภายในจิตสำนึก ฮะ ภารกิจสองเป็นประเภทงานไปสถานที่ที่กำหนด ภายในเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เนื้อหาภารกิจ ไปยอดเขาสูงสุด ของนิกายหญิง ภารกิจล้มเหลว ตาย ภารกิจที่สาม ภารกิจทำตามคำสั่งภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เนื้อหาภารกิจ ให้ผู้หญิงสวมชุดที่กำหนดไว้ ภารกิจล้มเหลว ตาย ให้ใส่อะไรเหรอ ขอยากมากนะเนี่ย นี่ไง เตี้ยชุยไม่โกหกอย่างแน่นอน จางหลางมีบางอย่างผิดปกติ ออกไปก่อน ข้าอยากพักผ่อน ได้ ตอนนี้ความแข็งแกร่งของนิกายสาวหยกกำลังลดลง แม้ว่าจะอยู่ในอันดับที่หก แต่ห้านิกายที่เหลือยังจับตาดูอยู่ วันที่จักรพรรดิดีไหว้บรรพบุรุษ ศิษย์ไร้ความสามารถ การบ่มเพาะไม่ก้าวหน้าทำให้นิกายต้องตกที่นั่งลำบาก ไล่โปรดบรรพบุรุษช่วยชี้ทางศิษย์ด้วย ร่างกายเหมือนผู้ชายปกติ ไม่มีการบ่มเพาะหรืออะไร แต่เขาสามารถรับลูกเตะเต็มพลังของข้าได้ ห้องจางหลาง ระบบนี้งี่เง่าจริงๆ จะให้ข้าทำอะไรแบบนี้ ถึงสาวๆในยุคนี้จะไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ผู้หญิงไม่ยอมใส่มันง่ายๆดอก จางหลาง อะอะไร เมื่อกี้เจ้าถืออะไร ถืออะไร ไม่มี ข้าแอบดูเจ้าอยู่ ส่งมันมา นี่คืออะไร เดี๋ยวสิ อ้อ
Wow.
ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันยืดหยุ่นมาก อันตรายมากพลังเกือบเต็ม
ไม่ได้การต้องหาที่ระบาย ไม่งั้นถ้ามันระเบิดพลังตอนนี้ข้าได้ซวยแน่ ใส อะไรอีก จางหลางเจ้าแสลงเก่งมาก ทำให้ข้าเสียหน้าต่อจักรพรรดิ ข้าไม่รู้จริงๆว่าเจ้าพูดเรื่องอะไร ไม่รู้กัน อ้า ช่วยด้วย ทำให้ข้าเสียหน้า เจ้าจะต้องตายอย่างทรมาน ผู้หญิงคนนี้มันบ้า หล่อนจะพาข้าไปไหน ไม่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  ทำไมถึงโชคร้ายแบบนี้ ยินดีกับ host ที่ทำภารกิจสำเร็จ สวมถุงน่อง รางวัลทักษะทั้งร่างกายโปร่งใส ยอดเขาสูงสุดของนิกายสาวหยก ออกมาดูสิสถานที่ตายของเจ้าว่ามันเป็นยังไง พี่สาวเตี้ยชุย มีอะไรก็คุยกันก่อนสิ ผู้หญิงคนนี้คิดจะฆ่าเราจริงๆเหรอเนี่ย ถ้าจะหนีออกไป ข้าต้องเปิดเผยความลับของข้า ไม้ที่เอามาจากไหนก็ไม่รู้ ข้ามีความแค้นกับเจ้า วันนี้เจ้ามีสองทางเลือกคือ ลงไปในหลุม หรือโดนข้าทุบด้วยค้อนจนตาย แน่นอนข้าไม่ใจร้ายขนาดนั้น ทางเลือกที่สามเอาชนะข้า อ่ะปีศาจอยู่ทางหลัง ยังจะหลอกข้าอีกเหรอ ข้าไม่ใช่เด็กเจ็ดขวบนะ อะ เจ้าโจมตีผิดคนแล้ว กล้าโจมตีข้าหาที่ตาย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เธอโดนพิษเหรอ
<laughs> ไม่คิดเลยว่าจะเจอลูกศิษย์ของจักรพรรดิดีน้อย ในเมื่อเจ้ามาที่นี่แล้ว ข้าจะขอฆ่าเจ้าก่อนเลยละกัน
นักบวชแห่งความมืด มีปีศาจมาอยู่บนภูเขาสาวหยกได้ยังไง ข้าต้องรีบไปแจ้งจักรพรรดิดี ทำอย่างไรกับเด็กนั่น
ฆ่ามัน มันไม่มีการบ่มเพาะไร้ประโยชน์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าเป็นแค่ชาวนา อย่าทำอะไรข้าเลย
คู่ต่อสู้ของแกคือข้า ภัยต่อมนุษย์ พวกมันถูกขังไว้เป็นพันๆปี แล้วแต่ตอนนี้มันกำลังฟื้นฟูพลัง เจ้ารีบหนีไป แจ้งให้จักรพรรดิดีรู้ซะ อย่าคิดหนี เพราะเพราะเจ้าไม่มีโอกาสนั่น แย่ละ อะไรกัน
ความเป็นสุภาพบุรุษของข้าไม่อาจจะทิ้งเจ้าไปได้
พลังงานที่เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช้เวลาเพียงพลัง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอ
น้อย ไปฆ่ามันซะ
ถ้าข้าใช้พลังเต็มที่ ข้าสามารถฆ่าพวกมันได้ง่ายดาย แต่มันยังไม่ถึงเวลา ออกไปซะ อ้อ
ว้าว เขาแข็งแกร่ง เจ้าปีศาจ ข้าจะให้โอกาสเจ้า โจมตีข้าด้วยพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเจ้าซะ ข้าคิดไว้แล้วว่าเจ้าต้องไม่ธรรมดา ก็ได้ ตามที่เจ้าขอ มันจะทรงพลังแค่ไหนกันนะ ข้าคิดว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะไหว จางหลาง เฮ้ย นี่คือพลังทั้งหมดของเจ้า บ้าเอ้ย ข้าคิดว่าข้าจะตายซะแล้ว ไม่ ก็ใช่ละสิ ไม่ได้รับบาดเจ็บ เด็กนี่มาจากไหนกันแน่ อะเฮือ เอ๊ะ หนีเร็วเข้า เขาแข็งแกร่งมาก ไหน ไป จับมัน พลังของข้าล่าช้า ค้นหาให้ทั่ว มันได้รับบาดเจ็บ หนีไม่ไกลหรอก ให้ตายเหอะ ข้าได้รับบาดเจ็บ เป็นอะไรมากไหม ข้ามีวิธีรักษาอยู่ ผ้าดำที่ห้องของข้า เจ้าไปเอามาให้ได้ไหม นี่ ข้าควรทำอย่างไรใช้ผ้าพันแผล ไม่ เจ้าต้องใส่นะ เอ๊ะ ต้องระบายไม่เช่นนั้นข้าจะตัวระเบิดตาย เขินจนหน้าแดงน่ารักจัง นั่นไง เจอมันแล้ว ปลดปล่อยพลัง ห้าเปอร์เซ็นต์ พาลัง คลื่น เตา พลังแบบนี้มัน เหลากันบอล เฮ้ย ไม่ใช่ จักรพรรดิดีๆมาที่นี่แล้วเหรอ นายท่านทำอย่างไรต่อดี แน่นอนไปสังหารพวกมันซะ ไปฆ่ามัน ฆ่า ลุย ข้าต้องรีบหนี พลังของข้ายังสู้กับเธอยังไม่ได้ตอนนี้ อ่า จะหนีไปไหน อะเฮือ ระวังด้วย แกกำลังไปไหน พูดมาเจ้าเข้ามาในนิกายสาวหยกได้ยังไง พี่สาวที่สามและสี่คอยปกป้องภูเขาหลิงเฟิงอยู่ เขาแอบเข้ามาได้ยังไง นอกจากเจ้าแล้วมีใครอีกไหม ข้าข้าซะ เก็บข้าไว้ก็ไร้ประโยชน์ ข้าจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น
Wow!
ตามองไปทางไหน ไอเด็กเหลือขอ ถ้าข้ามีโอกาสอีกครั้ง ข้าเจ้าจะต้องเสียใจอย่างสุดซึ้ง ระเบิดเวลา
ระเบิดเวลา
หนี โอ้ย